อยู่กับผม nighttime กับสเลปเปอร์มาร์ค หนึ่งเดือนคลิปละตุ้ยคลิปละเดือน edition จริงๆก็อัดตั้งไว้แล้วแหละไอ้คลิปหนึ่งอะเหลือแยกเป็นสองส่วน แล้วทีนี้ก็ตัดอยู่ พอดีมาอัดไว้ประมาณสองสามเดือนแล้วมั้งพอดีว่าจะไปสอบตำรวจแล้วก็สอบไม่ติดแล้วก็มาไอ เอ่อ มาตัดใหม่อะ ไอ้ส่วนแรกตัดเสร็จแล้วล่ะแต่เหลือแค่ลงสีกับไม่ลงลงสีเหี้ย <laughs> ลงภาพกับ เสียงอะ เล่นเกมนี้ก็เล่นไม่ไม่กี่ตาเล่นไม่ค่อยจะเป็นนะนะ เอออยากเล่นสดเหลือเกินแต่คนดูแม่งไม่พอเนี่ย ไอเกมนี้ถ้าจะให้มันนะต้องมันต้องมี skin อะแล้วต้องเป็น skin ครบทุกคนด้วยนะสี่คนเนี่ย ไม่ต้องครบทุกคนอะ ไม่ครบแม่งไม่มันนะ ไอ้กฎเกมนี้ก็ง่ายๆใครไพ่หมดก่อน ชนะ ไอ้เกมนี้แนะนำนะถ้าจะเล่นนะ มึงต้อง ลงพวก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 ทุยพวกไพ่แบบ ไพ่น้อยน้อยน้อยเล็กน้อยน้อยอะลงไปก่อนเลย พวกไพ่เล็กเยอะๆค่อยลงกัน เอาไปดิ ไอ้เกมนี้ไม่ได้เล่นยากอะไรหรอก เข้ามาสะใจเฉยๆ ก็พี่ขอเลขหนึ่งแล้วกันน้อง เฮ้ย เฮียเล่นจะเล่นเลขใหญ่กับทำเฮียอะไรอ่ะ ไอ้เกมนี้เล่นกับเพื่อนสนุกนะแต่พอดีผมไม่มีเพื่อนเล่นนะ <laughs> ไม่มีเพื่อน เสียใจเสียใจ ให้ลงดีสหาย สิบทีอ่ะ คิดเฮียอะไรอยู่ตั้งชื่อสิบที เกมนี้เกมนี้ได้เป็นคนไทยล้วนนะ ไม่มีต่างชาติหลุดออกมาหรอก
Ada cerita.
เออบอกแล้วเล่นง่ายเกมนี้ มันบอกด้วยนะว่าไฟไหนลงได้ลงไม่ได้ไม่ต้องไปนั่ง งมอยู่ ชิบหายไม่มีเลขคู่เลย ไม่มีตัวคู่ อ่า เสร็จพี่น้อง พี่ขอแล้วกันนะตานี้โอ้ยเฮีย
ว่ายังไงคุณพี่
ก็ผ่านกับพี่
ไพ่จะหมดแล้วนะ
โอ้แม่งมีเลโก้แม่จริงอ่ะ โอ้ยเฮียต้องควรเก็บเลโก้ไว้อ่ะ แฟร์เลยโน
ผ่าน
แล้วมึงจะมีกันแล้วมึงจะมีแต่เลขคู่ทำเฮียอะไรกันนักหนาวะ โอ้โห กี่ใบอ่ะหนึ่งสองสามสี่ เฮ้ย วนมาที่ฉันเถอะ
ควีนสิพี่
แม่เอ้ยเราจะเก็บเลขสูงๆไว้อะ เออ โอ้แล้วจะเอาเก็บเก็บไว้แต่เลขคู่ทำเฮียอะไร ไม่นะ มึงจะเก็บไว้ทำเฮียอะไรเลขคู่ เรียบร้อยไอ้ต้องขโมยกินกับควีน ไม่เอาเหล็กนึงมาเนี่ยอ๋อไม่ไม่เหล็กนึง เก็บเหล็กโคไว้ พยายามเก็บเหล็กโคมากมายเกมนี้เนี่ย เอาลงมาดี ไม่มีเหล็กหนึ่งเหรอ โป้งเจ็ด ไว้เก็บเหล็กโคเหล็กเก้าลงไปไป อ๋อไป ฉันจะไม่ใช่ลิคุยง่ายหรอกนะ หรือแม่งแพ้อีก เอ้ย จะไม่มีเหล็กไอ้ไม่มีไอ้ซ้ำใบอะ นี่เดี๋ยวมีแต่ฝ่ายครัวไม่มีฝ่ายซ้ำอ่ะ มันยื้อเวลาจังวะไอ้ข้างล่างเนี่ย นั่นไง ว่าแล้ว ว่าแล้วแม่งเลขคู่จริงด้วย ลงไปดีไหมว่าเลขคู่สูงนี่ออกไป เออ เฮ้ยมันยื้อเวลาทำเหี้ยแล้ววะ ผ่าน ไม่ใช่มันจอดยื้อเวลาอีกตัวข้างล่างนี่ อ้าวไปเลยเจ็ด ไอ้เหี้ยเลยเลยตามตามเลยได้ไหมวะ มีซ้ำใบไม่มีมีไม่มี ถ่ายมันดีว่ะ เอาเรียบร้อยมันจบเกมแล้ว มันจบเกมแล้ว ใบคู่ แล้วจะเอาใบสูงมาทำเหี้ยอะไรอ่ะ มันน่าจะมี คิงอยู่ ไม่โอ้มันมีคิงอยู่จริงเว้ย อ้าว ทำไมไม่วนมาที่ฉัน ลงสามอ๋อ โอ้โห ทำไมมึงต้องเอาไฟใหญ่มาเล่นกับฉันฉันไม่มีไฟใหญ่ โอ้พี่ คิง มันจำตัวจบเลย โน่เฟกแล้วหรือนี่ ว่าแล้ว โอซาเก็บเลโค มี เขียเอ้ย ตัวหลักไปแล้ว ขอให้ดีดี ขอเหล็กดีๆเหล็กนึงไม่ซ่องตัวก็ได้ เหล็กก็เหล็กสองอ่ะ ไม่มีโกดสามเลยอ่ะมีแต่โกดสอง ไม่เอาไปดิ
กี่องศา
เอาลงไปดิ ไอ้เหี้ยเราจะกู้ก้าวทำเหี้ยอะไรอ่ะเออ
แล้วไม่ได้เอาเสื้อ ไม่ได้เอาเสื้อแขนยาวมา
แล้วจะยื้อทำไมวะ
เออไม่ให้การหัวใจเป็นยังไง
เร็วมันไอ้มันมันชอบยื้อวะ
อืม
มันยื้อเลยนะมันเฉาอะ ไม่อยากลงไปเลยลงไปวะเลยเนาะลงไป
เอ๊ะมาไม่อ่ะ
คิงมันไม่ลงไอ้มันไม่ลงใบคิงมาที่อ่ะ มันน่าจะมีอยู่ซ้ำใบใบคิง มันไม่อยากลงอะไรวะ
เออ เราตั้งหัวดีเหรอตัวอะไรหัวติดไหม
เชี่ยเออ เก็บไว้เก็บไว้ มีโอกาสพลิกได้อยู่
นุ่ม แต่ตาแรกอยู่
แล้วจะยื้อไว้ทำไมวะ เออ ปาน
เออ
มันลงกิ้งมาไหม
เออ
มาลงควีนมานี่ ลงมงกุฎเหล็กมา
สแกนนิ้วฉันเลยซึ่งแก้มวิ่งไปทีไปได้กว่านั้น
เออเดี๋ยวดิ มึงอยู่สองคนเลยดิวะ
เออเราก็ว่าอยู่ดี คือว่าบ่พ่อจ่าว่าเดี๋ยวแต่ตาเนี่ยเรา
มันลงตามไม่ตายไปแล้วมั้ง
ที่ไหนไม่ได้ เออ เล่รับเล่แต่ตายังอ่ะเล่
เอาไป
ยังไงบ้าง
มันมีไหมมันมี
เออ
มันลงไปแกะซ้ำใบ ปานนะเอาไป
มันดูบนพื้นธรรมดาดิ เดี๋ยว
กับแล้วเนาะมันได้คิงไป
ไม่เตือนไม่ได้ใช่ไหม เสื้อมือสามตันเนี่ยเดี๋ยวจับได้
เอ้ยเลโก้ เอาจัดไปดิ
ลงต้นเดือนได้ดี
ไอ้เหี้ยแล้วลงแปะมาทำไมอ่ะ อ้าว
มันเป็นเดือนตั้งแต่ทำงาน
อ่ะ
ก็ยาวเลยเดียว
อีเอาไม่ไม่ไม่อีอี
ที่รู้
เอ้ย เอาอะไรไปเปลว่ามันดีวะ
อืม
ขอต่อยหน้าสักทีเถอะไม่ได้เหรอ ไปโอ้ยเขียวแฟนพอดี
เออ
มันอยู่หลังเพื่อนเลยอะ ก็อย่างที่เห็นแหละเกมนี้ก็เล่นง่ายๆอะนะแพ้ไปหนึ่งตาอีดิชั่น ก็จบคลิปไปเพียงเท่านี้แหละ โอ้ คลิปมันถ้าคลิปมันยาวก็ขี้เกียจตัดอีกอะ ในคลิปที่แล้วแม่งดองไปสองสามเดือนเพิ่งมาตัดโอ้